ให้เสียงภาษาแบบนรก ในบ้านของ teagan ที่มี shrimpo teagan มีบางอย่างที่ไม่ดีอยู่ในโซ่ของกูด้วยอ่ะ
มีอะไรผิดปกติอย่างนั้นเหรอ
รสชาติมันหัวแดกแล้วโคตรขยะเลยวะ
นี่ฉันใช้เวลาสองชั่วโมงในการทำอาหารนี้ให้
ว้าแต่รสชาติยังคงหมาไม่ได้อีกเดิมว่ะเธอควรจะยอมแพ้เถอะ
ทำไมคุณถึงไม่เห็นคุณค่าของฉัน
แล้วทำไมมึงทำหมาไม่ได้อีกวะ
แต่พรุ่งนี้อ่ะ ถ้าอย่างนี้มันก็ไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
Dandy Tale
อี พี หนึ่ง pilot โถ่เอ้ยกูต้องมาอยู่กับกูข้างถนนเพราะว่ากูไปบูลลี่ไอ้ชิโอ้
เงื้อ วันฝนตกนี่โคตรสวยงามเลยว่ะ
อีช่างแม่งอยู่กูไปหาที่อื่นด้วยตัวเองก็ได้วะ
ใจมากับฉัน
มึงอย่าเรียกกูตอนที่กูไม่รู้ตัวแบบนี้สิไอ้จีจี้
Sorry เอาล่ะสนใจเข้ามาในนี้
กูขอปฏิเสธ โอเคช่างแม่งกูขอเขาด้วย
ยังได้สวยดีดิ
Shut the fuck up woman อืมที่ที่ดูกว้างกว่าที่ตอนกูมานะเนี่ย
เจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะโอ้อยากดูทีวีไหม
แล้วมึงเอาอะไรเป็นพลังงานวะไอ้จีจี้
อืม ช่างมันเถอะมาดูทีวีกันเถอะ ฮ่าดูลีลาลิสกอนช่วยแมงแทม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  สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ วี ที วี เกมโชว์ที่คุณกำลังดูในตอนนี้
ขับเชี่ยอะไรของมึงวะ
<laughs> และแขกที่มาร่วมเกมของเราก็คือโปรดให้รับการต้อนรับหน่อยสิคะแม็กครับ
ดีใจที่อยู่ที่นี่ ผมต้องการเงิน
ดีใจที่ได้ฟังค่ะคำถามแรกของคุณ
สิบห้า
หอ
เอิมฉันยังไม่ได้พูดกับ คุณช่วย
สีแดง
โปรดหยุด
สีเขียว
เอี่ยงวะ
งั้นตัดไปโฆษณา กำลังมองหาวิธีทำให้ตัวเองสนุกสนานทั้งครอบครัวอยู่ด้วยกันไหมใส่ลูกโป่งอาแมนของลูอี้เพียงแค่เทผูกและโยนความสนุกสนานที่ดีต่อสุขภาพเหมาะสำหรับงานปาร์ตี้วันเกิดกิจกรรมโรงเรียนหรือเพียงวัยที่น่ารักสวัสดีผมอายุหนึ่งขวบและผมเห็นของครอบครัวนี้อย่างยิ่งเอาล่ะเราหมดงบที่จะพูดแล้วล่ะขออภัยอย่างยิ่งลูอี้คอมโบเลชั่นหยอกหยอกหยอก
สวัสดีผมหนึ่งเกิดแล้วผมเห็นใจกับคลิปนี้มาก
จำหน่ายและคาเฟ่อันนี้พูดมั่ว
ไอ้พวกนี้มันโคตรไร้สาระในทีวีเลยวะไอ้เหี้ย
เอาล่ะแล้วก็ดูกัน
กูไม่อยากดูแล้วกูเกลียดดูเพราะแม่งโคตรเวียเลยวะ
ต่างกันอย่างไรล่ะ
ฉันฉันคิดว่ามันโคตรจะเหี้ยโคตรแตกต่างเลยวะไอ้สัตว์มองเหี้ยเหรอวะ
ฉันชอบคุณมาก
เออขอบคุณมั้งเออดูนั่นสิรายการกลับมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอรอนแมน
ไม่
มีซูทูเปอร์เหรอ
ไม่
ไอรอนแมน
คุณพูดไปแล้ว
เอ้าใช่ แซ่
คิดว่าเมืองหลวงของเบลเยียมคือเอชเหรอ
คุณถูกฟันดูโง่
เออมึงโง่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
คุณแน่ใจว่าไม่ใช่ไอรอนแมน
จะฉันให้เงินคุณล่ะถ้าคุณสัญญาว่าจะไม่กลับมาอีก
นั่นเป็นคำถามที่หลอกลวงใช่ไหม
ไม่
นั่นเป็นคำถามที่หลอกลวงใช่ไหม
ฉันทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วการจะถูกโลกฉันลาออกบายบาย
อ้าวแม่งจบแค่นี้เหรอวะ
ฉันโฆษณา
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your
เป็นรายการที่สนุกดี
ใช่ แม่งโคตรดี แม่งกูดูดูเรื่องไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัตว์
อยากดูหนังต่อไหม
จัดไปนักพนันจีจี เออแม่งกูอยู่บ้าสิสักทีไอ้สัตว์
และภาคภาษาไทยโดยดอไฟดี
และเอมากีเดี๋ยวมึงไม่ไกลฮะ
กูใส่อัลต้าคิว